ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะเฮาจะมาลง อ่ารัฐบาลไทยเนาะค่ะจากชุดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทยเป็นหลักหน่วยบน แล้วก็ แป๊บนึงเนาะค่ะ เป็นข้อมูลบนนะคะพี่น้องค่ะ โอ้ยจะเป็นอย่างเนาะมาเล่งเพลงพังอยู่เนาะค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งคำเตือนก่อน คำเตือนวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง สูตรคำนวณเป็นเพียงการคาดเดา ล่วงหน้าไม่รับประกันว่าจะมาตามนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกราบขอบพระคุณค่ะ สูตรก็มีเขามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เบิ่งกันไปตามนี้ นะคะ อ่าเป็นเลขติดบนก่อนเนาะค่ะ เลขติดบนเฮาว่าท่านได้เอาลงเนาะค่ะ เลขติดบนเด่นบนตัวเดียว เพิ่งเดินมาสามงวดติดเท่านั้นเอง เอฟ ซี เคยบอกแอดไว้ว่า ถ้าเด่นบนตัวเดียวเดินสองงวดเอาลงให้โลดแอดจะคิดจะเบิ่งเอาเองดอกว่าสั่น จะพิจารณาเอาเองดอกประมาณนี้นะคะ นะคะ อันนี้มันจะมีชุดเด่นบนล่างตัวเดียวเข้ามาได้ด้วยนะคะ อันนี้เด่นบนตัวเดียว อันนี้เด่นบนล่างถามว่าแอดบ่ได้เฮ็ดสูตรให้เบิ่งบ่ได้คำนวณให้เบิ่งแต่เรามีสถิติมาให้ดูอ่างวดที่แล้วแอดบ่ได้ลงนะคะอ่าเบิ่งวันที่งวดนี้สูตรเด่นบนตัวเดียวแอดลงเจ็ดเด่นบนล่างลงเก้า ก็คือนี่พี่น้องเห็นอ่าสถิติไปนำกันเนาะค่ะ เห็นสถิติไปนำกัน คือไวๆเลยบ่ต้องอ่ายึกยักอีหยังมากนะคะ เอาลงให้เบิ่งไวๆเลยบ่ต้องอารัมภบทโดนเนาะค่ะพี่น้องค่ะมันได้เบิ่งเป็นเป็นชุดๆออกไปนะคะอ่าพี่น้องแคปก่อนมันจะงง อ่าสูตรนี้เป็นเด่นบนตัวเดียว แคปเอาค่ะ มันสิมาบ่เบิ่งใส่กันกับช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะ พี่น้องแคปแล้วเนาะ นะคะ อ่าลงหลายๆสูตร ให้มันแล้วอยู่ในคลิปเดียวก็ขอให้อยู่ที่บน แล้วก็เด่นบนล่างตัวเดียว สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ เพิ่งเอามาลง ถามว่างวดนี้เก่าเด่นมากนะคะสิมาบ่ เนาะค่ะ แอดเห็นเก่ามันชนเยอะในสูตรแอดนะเพราะสูตรผู้อื่นแอดก็บ่รู้เนาะแอดว่าคาเทียมามันจะเสียโอกาส เพราะว่าเป็นสูตรเด่นตัวเดียวบนล่าง ก็ขอให้เดินต่อนะคะ พี่น้องขอให้เดินต่อเด้อค่ะ แคปเอาแล้วเนาะค่ะ เป็นสูตรเด่นตัวเดียวบนล่างแล้วก็สูตรเด่นบนเนาะเพราะว่าเฮาที่ได้ทยอยเอางานขึ้นเนาะค่ะ แล้วก็ไปดูชุด เลขติดบนเนาะค่ะ เลขติดบน หรือจะเอาหน่วยบนก้อนนะคะมันสูตรขึ้นมาหลายค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเอาเป็นหลักหน่วยบนก็แล้วกันนะคะ หลักหน่วยบนเดินดีนะคะผ่านการเดินแล้วก็ใส่งานจริงสิจับหรือว่าจับแค่นั้นละเนาะค่ะอาการทำงานของแอดนี่แอดสิจับแบบเขียนจากศูนย์หอดเก่า แล้วก็ไปนับสูตรที่ยังไม่หลุดเอาสถิติเดินที่ได้เยอะอะไปตัดสินเอาแต่ตัวเดินไม่เยอะอ่ะตัวที่เดินได้เยอะนั่นแหละหลุดนะคะจะหลุดดีมากสูตรที่เลือกบ่เป็นสูตรที่ออกเสมอไปนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าแอดจับเป๊ะๆมันก็คงจะ บ่ balance กันกับสูตรที่เฮาใส่ประจำจังซี่มันมีหลายเหตุผลเด้พี่น้องเนาะค่ะ ยิ่งสูตรเฮาคำนวณสูตรเองสูตรมีหลายบัดนี้ เป็นสูตรหลากหลายบัดนี้เฮาเอะอะลังเลใจบัดนี้ อ่าบ่แม่นเอะอะเฮาลังเลใจนะคะว่าเอ้อเฮาสิจับจั่งใดจั่งจะถูก บัดนี้ก็เลยเป็นเป็นแบบว่า แฮ่งย้านแฮ่งพลาดไหมค่ะพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือดวงล่ะค่ะ ดวงมันสิบ่ถูกมันก็เลยพลาดนะคะเอาไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งก่อนที่หลักหน่วยบนก่อนนะคะ หลักหน่วยบนเฮาจะบ่เอาคลิปอื่นมาลงอีกเนาะมันพี่น้องจะสับสนนะคะ อันนี้หลังจากที่เด่นบนล่างแล้วก็เด่นบนตัวเดียวแล้วก็ชุดหลักหน่วยบนเลย หลักหน่วยบนได้ห้าแต่ได้สามงวดติดนะคะ ได้สามงวดติดมือนั่นแอดลงสองสามหนึ่งศูนย์ยังไม่ลงนะคะมือนี้ลงเป็นงวดแรกอันนี้ได้ฮอตตะเดินได้สามมือสามงวดว่าเป็นสามมือ นะคะงวดนี้งวดที่จะถึงวันที่สิบหกนี่ศูนย์หนึ่งเก้าแปดที่จะมาที่หลักหน่วยบนบ่ ศูนย์หนึ่งเก้าแปดพี่น้องเบิ่งไว้เนาะค่ะว่า สูตรใดมันสิเดินสูตรใดมันสิหลุดเฮาก็บ่รู้เนาะ สูตรที่สองค่ะสูตรที่สองแอดว่างไว้ที่แปดหนึ่งสองเจ็ด งวดที่แล้วพี่น้องบ่เห็นนะคะ อ่าเฮาเอาเรื่องสถิติการลงนะคะ ชนที่เลขสองมาสองที่จริงชนสองกับหนึ่งแต่ว่ามาสองนะคะ งวดที่จะฮอดวันที่สิบหกนี่สองห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าแปดชนกันที่เลขหนึ่งเม็ดเดียวสองสูตรนี้นะคะ ชนที่เลขหนึ่ง ไปดูสูตรที่สามค่ะพี่น้องมันสิมาบอหรือว่าสูตรหนึ่งเข่าสูตรหนึ่งหลุด นะคะถ้ามันชนให้แล้วมันมามันจะดีมากคือจังห้าน้อยปกตินั่นล่ะ แอดก็พยายามเอาตัวชนมันมาให้รั่วๆก็คิดว่ามันจะมาเนาะ เอาสุดท้ายมันก็มาตัวร่องซะงั้นเนาะค่ะพี่น้องเอาสู่ไปน้ำกันนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ ไปดูสูตรที่สามค่ะ สูตรที่สามงวดที่แล้วมันจะเป็นสองศูนย์หกเก้า งวดนี้เป็นสี่สองแปดหนึ่งนะคะ สี่สองแปดหนึ่ง ชนกันที่เลขหนึ่งสามสูตรเลยได้พี่น้องแม่นบ่ค่ะ ชนกันที่เลขหนึ่งสามสูตร สิมาบ่ เนาะค่ะ อยากให้มากกะจักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะคันสูตรมันจะเดินมันก็เดินบัดสิหลุดมันก็หลุดซะ กะ เอาเอาที่พี่น้องสะดวกก็แล้วกันเบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ อ่าถามว่า มื้อนี้แอดมักหยังที่เกี่ยวกับบน หรือว่าหลักหน่วยนี่แอดมักเลขสอง เนาะค่ะแอดมักก็บ่มาจักเที่ยดอกค่ะตัวที่แอดมักเนาะส่วนใหญ่มันสิมาตัวที่แอดบ่มัก <laughs> เนาะค่ะพี่น้องเนาะมันจะเป็นแนวนั้น อ่าหลายช่องมันจะว่าว่าสูตรที่เลือก บ่แม่นสูตรที่มาเสมอไปนะคะ ไปดูสูตรที่สี่ สูตรที่สี่ได้สี่สองเก้านะคะสูตรนี้เดินจักมือสูตรนี้เดินแปดมือที่ได้สี่สองแปดหนึ่งนะคะ มีทั้งสองทั้งหนึ่ง พี่น้องก็เรียบเอาเลือกเอานะคะ เดินบ่ทอกันเนาะค่ะเดินบ่ทอกันเพราะว่าสูตรจะถืออ่าแกะขึ้นมาบ่พร้อมกันจังซี่แหมค่ะพี่น้องนะคะกะมีเข้ามีหลุดอีกพร้อมเด้ค่ะ มีเข้ามีหลุด นะคะ อันนี้คือหลักหน่วยบนงวดที่แล้วชนกันที่เลข อ่าชนอยู่ที่เลขเจ็ด กับเลขหนึ่งอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่มาเจ็ดมาสองนะคะชนสองเม็ดเดียวทั้งสี่สูตรแล้วก็ชนห้า สูตรเรามีเป็นร้อยนะคะเอ้ยคือแม่นแท้อันนี้พี่น้องไม่ได้ว่าดอกแอดบอกให้ฟังนะคะ สูตรเขามีเป็นร้อยอ่ะมันต้องมีสูตรชนกันอยู่หันพอหลังออกปุ๊บเราค่อยเห็นประมวลผลแล้วเออเฮาจังเห็นสูตรนี้มาอ่ะจังได้ไปคัดจอกจอกออกมาจังซี่แม่ค่ะพี่น้องบัดนี้งวดหน้าถ้าดวงแอดบ่มีนี่อ่ะสูตรที่คัดออกมาก็ไม่ใช่เลยไปอีหยังบุจังซี่แม่ค่ะ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งดีๆว่าอ่าช่องใหญ่เพิ่นมีผู้จับแบบนี้บ่นะคะ อ่าแต่สำหรับแอดเองน่ะแอดมักสอง มักสองเลยล่ะนะคะมักสองกับเก้านะคะ มักสองกับเก้าแล้ววันหนึ่งเราก็เด่นหลายอยู่นะคะ กะยังมาตัดออกซะทีเดียว รอคัดเน้นอีกก่อนเนาะค่ะพี่น้องเอาคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิป กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ